โอเคค่ะทุกคน ครูย๊ะว่าพาเที่ยวมั่งนะคะ วันนี้พาเศร้าหน่อย เศร้าหน่อย แค่รถเว้นสตูล เดี๋ยวเราจะไปเลย ฟาร์มปูชื่อฟาร์มอะไรนะ
สัมพันธ์ความ
อ่าสัมพันธ์ฟาร์มนะคะทุกคน อ๋อเหรอฟาร์มปูดำนะคะสัมพันธ์ฟาร์มเดี๋ยวมาเล่กันว่า มีปูขนาดไหนมั่งนะคะและมีปูขนาดไหนมั่ง ไปดีนะมันตะกุนเลยแล้วนี่ เออ มันแย่งเออมันตะกุนเลยนี่ว่าเออ นี่เหรอ
เดี๋ยว
อืม
มาในอย่างพวกล็อกอัน มันเป็น
ทุกคน โอ้ยบ่อปูบ่อปู อืม
นี่เอามาพูดเร็วคุณพูดเร็วนี่นายจ้อยเร็ว
อืม ทางป่าชายเลนทุกคน
ไม่โอ้
สัมพันธ์ฟาร์มนะคะทุกคน ใครสนใจก็ search หาได้เลยเอ๊ะ search หาเลยได้เลย สัมพันธ์ฟาร์ม
ได้ใช่ยิบเด็กก็
อืม
นี่ตัวนี้เลย
บุรีบุรีกัดไปตาตรง
อืม
มันยังไม่ดู
โอ้เล่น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 
แต่ว่ากัดว่ามันไม่ได้ได้กอง
อืม
ตั้งเป็นเจ็ดเจ็ดแปดตัว
อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นเล่นยกเล่นยกทุกคนโอ้ยนู่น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 ตียกมาตียกคนละอีกจังคน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
นั่นแต่ก็ลำมันคือเขาไม่ให้มันรกกัน
ทำไมมันคบกันเลยนะ
ก็ลำมาเลยมันไม่ครบกันเองเลย
อืม
มันกีบเลย
แล้วต้องเปลี่ยนเชือกบ่อยๆมาหลังเงี้ยนี่
ไม่ไม่บุรีบุรีเอามาปุ๊บมันก็ได้เลยแบบนี้นะปูน้ำเต็มเลย
อืมก็คือค่ายตัวเต่านี้มันน่ะแน่นอน
ใช่ใช่ตัวสามีตัวที่ปูนี่มันเป็นปูมายัดสมัยก่อน ตัวที่มายัดสมัยก่อนก็มันตรงหนักค้างไว้ตัวนะไอ้พวกพูดถึงว่า
อ๋อ
ไอ้พูดถึงกินข้าวโมงอย่างนี้ก็ไม่นะ
อืม
โอเค นะ
ให้รสชาติมันได้โชว์แล้วนะว่ามันอืม
มันจะบ้านขึ้นมา ทำเป็นออร์แกนิกปูนี่คือปูปลอดสารพิษออร์แกนิก
อืมไม่มีไม่มีสารพิษไม่มีสารเคมีไม่มีอะไรเลยนะ
ไม่มีไม่มีไม่มีเลยนี่เด็ด
ธรรมชาติล้วน
ถ้ามาอยู่ในเล่มันกินก้ม
ๆอืมอืมอืม
พวกเมามาเลย กินก็ได้กินบ้างครับ
อืม วัวแกนิกนะคะทุกคน
แต่คนว่ายังไงดังในโลมันพี่
อ๋อ อืมโอ้มันจะเก๋ล่ะนี่ดูมา นี่ว่าต้องคอยแม็กได้แล้ว อืม เอาตัวนี้ใส่กลองเร็วทุกคนผมสูงผมสูง ใครสนใจก็ สอบถามมันเข้ามาได้นะคะ มีทางปลูกไผ่ละจ้า ปลูกไม้ไผ่ ไข่ก็มีทุกคน อ๋ออันนี้อะไร อันมันมาปุ่นนิ่มหรอกนะ อ๋อ คือพอได้ลูกปูมาเลยก็จะใส่ลงไปในบ่อนี่
อ่า นั่นก็แต่ตาหนึ่งก้อยแต่ตาหนึ่งจีแต่ว่าเมื่อไรก็คือตกมาน้ำไม่พอ
อ๋อ ตัวตาหนึ่งก้อนหนึ่งจีแต่ว่ามันก็ถูกมาในนี้ทุกคนถึงการเส้นเหล็กกระตอกแล้วนะ
อ่า ขอบคุณมาก
แต่ขายมันจมใส่ได้ขนาดแล้วเนาะบางที จมใส่เออตอกขึ้นมาถ้าพอได้ขนาดก็เอามาไว้ที อ่าเยกพอได้ขนาดเหล็กก็เยกเลี้ยงไว้ข้างบนคุ้น คุ้นแหละกา เป็นการคุ้นนึงแหละกาเป็นการให้มันไข่ ไข่สั้นผิดได้ขนาดแล้วนะไข่ข้องแต่ว่าอ่า อ่ามันอาจจะกินข้องมึนโมอะไรแบบนี้ค่ะทุกคนก็ให้มันไข่ออกมานะคะประมาณนี้
ปูในธรรมชาติมันจะกินก็ในธรรมชาติ
เออ เออมันปูในนี้มันก็จะกินของธรรมชาติที่บางที
มันกินอยากไม้กินเหลือไม้มันกินอะไร
บางทีของธรรมชาติของธรรมชาติบางอย่างนั่นคือมันเหมาะสำหรับคนแต่ปูมันไม่เผลอได้ปะเนี่ย ซึ่งก็เพราะว่า ตอกในนี้แล้วถ้าพอได้ขนาดที่ว่าผมค่ายก็จะเอาไปไว้นวจะไปใช้ไว้ในในช่างอะค่ะในในกระบะต่างๆในบล็อกบล็อกล็อกล็อกเป็นล็อกล็อกไว้
ผมจะรู้แล้วว่า
อืมเออ
วันออก วันเฮ้ย
ประมาณนั้น อ่านี่ก็คือข่าวๆทุกคนใครสนใจก็
โต๊ะเราว่าถ้าลูกค้ามา
เสิร์ชหาข้อมูลได้เลยสัมพันธ์ฟาร์มนะคะ
ถ้าลูกค้าว่ามันเก็บต้องการปลูกเฮ้ยคือ
ปูดำส่งออก ปูดำปูไข่ส่งออกอะไรประมาณ
บอกได้ว่ายังกิโลกัน
อืมนั่นไง คือสามารถเช็คเช็คเช็คเวลาได้เลยว่าเนี่ยวันนี้มีไม้วันนี้มีไม้อะไรแบบนี้นะ
อ่ะขอบคุณเจ็ดตัว
อ่า นี่คือแต่ละแต่ละ แต่ละเนี่ยค่ะแต่ละเขาเรียกอะไรนี่แต่ละล็อกแต่ละล็อกก็จะมี มีน้ำหนักไอ้มีมีรายละเอียดบอกไว้ว่าเนี่ยน้ำหนักหกถึงเจ็ด อ่าแต่หกถึงเจ็ดตัวต่อโลได้ขนาดไรซะรายละเอียดมันก็จะมีว่า อ่านะคะประมาณนี้นะ
หยุดต้อง
เนี่ยแต่ละล็อกแต่ละล็อกที่มีปูก็จะก็จะมีป้ายที่เขียนตั้งไว้นะคะว่า ว่ามันเป็นพันธุ์พืชละเอียดคืออะไรได้ขนาดนะคะทุกคน ก็ ประมาณนี้นะคะทุกคน ประมาณนี้ นะ หลังจากที่ หลังจากที่ป่าเดินไปเลยความยาว สักสามร้อยเมตรได้ซ่า สามร้อยเมตรได้ไหมบ้าง เออความยาวความยาวประมาณสามร้อยเมตรได้นะเพราะฉะนั้น อ่ามีผู้ผมสูงทุกคนขนาดการแล้วแต่เลยนะแล้วแต่เราบอกรายละเอียดมา ระดับ <laughs> ส่งออกต่างประเทศนะเพราะฉะนั้น ใครสนใจก็ ฝากกันมาได้เลยนะเนี่ยมันอันนี้ก็แค่หน่อย เคย เคยเลยการลิปไม่รู้นะว่ามันเป็นอ่าสัญลักษณ์ของอะไรแต่วันนี้นะทุกคนเคยส่งตรงนี้ประมาณนั้นนะทุกคนนะ ก็สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะทุกคนสวัสดีค่ะ